อันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหายหนึ่งสินทรัพย์ตนนั้นพลันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามต้องเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ย นี่คือบทกวีที่ประพันธ์มาจากสิงคลกสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่11ว่าเรื่องโทษภัยของสุรา ทั้งหมด ที่ได้กล่าวมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งอันสุราเมรัยใครเสพติดพาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่งสินทรัพย์ตนนั้นพลันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามต้องเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ย มีเพลงฉ่อย เกี่ยวกับเรื่องสุรา หญิงชายทุกท่านผู้หวังสวรรค์เสวยสุข จงถอดถอนอบายมุขออกจากกายจากใจ มีธรรมะเป็นคู่มือยึดถือนำทางเหมือนมีแสงสว่างส่องทางชีวิตไสว เคยมืดมนมามากเคยลำบากมาไม่น้อย เคยอับเฉาเศร้าส้อยเคยเหี่ยวละห้อยโหยให้ เหมือนอยู่ในคุกมืดทั้งจืดชืดและซ้ำซากต้องลำบนลำบากจมปลักในลมอบาย ชูมือขึ้นมาพระเมตตาจะช่วยฉุด ให้ท่านทั้งหลายจะได้หลุดออกจากลมจันไร ลมชั่วของผู้ชาย ซึ่งนำไปสู่ความฉิบหายตายโหงคือน้ำเหล้าน้ำรองน้ำเปลี่ยนนิสัย น้ำเหล้ามีฤทธิ์พาชีวิตวายวอดมีดวงตาก็มืดบอดใช้ดูอะไรไม่ได้ มีปัญญาเลอเลิศแสนประเสริฐหนักหนาพอดื่มน้ำสุราปัญญาก็เหลวไหล อ้น้ำเลวน้ำร้ายน้ำฉิบหายน้ำอัปรีน้ำบัดซบน้ำบัดสีน้ำกาลีน้ำจันไร เหล้าเนี่ยนะเขาว่ากันว่าคนกินเนี่ยฉิบหายคนขายเนี่ยเจริญ จะเป็นคนขายชื่อเจริญหรืออะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่ คนกินเนี่ยฉิบหายคนขายเนี่ยเจริญ ท่านั้นก็เลยอยากจะบอกกับพวกเราว่าทำไมเราจะต้องให้คนขายเจริญ และทำไมเราจะต้องให้เราซึ่งเป็นคนกินเนี่ยฉิบหาย มาสู่จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ เจอคนงานก่อสร้างซึ่งไม่ได้รู้จักมักจีกันมาเนี่ยเป็นคนอีสานซึ่งคนอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะน่ารัก ใสซื่อ เป็นคนที่พูดก็พูดเถอะเป็นเรี่ยวเป็นแรงของชาติของกรุงเทพปัจจุบันนี้ได้แรงงานของคนอีสานเนี่ยเพียบเลยทีเดียวอะ แต่ปรากฏว่า คนอีสานเนี่ย ไม่ค่อยรดน้ำมนต์ให้กับชีวิต แต่รดน้ำเมาให้กับชีวิต คือเหล้า ก็เลยพูดคุยกับพี่ๆน้องๆเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยนะ เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยขออนุญาตนั่ง เป็นไปได้เนี่ยอยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ย เปลี่ยนน้ำเมาเป็นน้ำมนต์นะ คือหมายความว่าเหงื่อนี่แหละ จะสร้างชาติสร้างโลกสร้างครอบครัว เปลี่ยนเงินค่าเหล้าเนี่ยเป็นเงินค่า น้ำนมแม่อาตมาเคยบอกกับคนอีสานบางคนนะ เนี่ยไป บ้านกลับมาเนี่ยบางทีแม่ก็ยังฝากข้าวสารมากินใช่ไหม เนี่ยแม่เนี่ยลำบากลำบนเพื่อเราอะจนกระทั่งเรามาเป็นชายฉกรรจ์แข็งแรงเนี่ยเอากำลังของเราเนี่ย นะเป็นตอบแทนค่าน้ำนมแม่ดีกว่าที่จะ มาแปรน้ำนมมาเป็นน้ำเมาคือเงินที่จะใช้เพื่อเหล้าเนี่ยเอาไปบูชาแม่ให้หมด คือไม่ต้อง เสียอะไรต่ออะไรเพิ่มหรอกเพียงแต่ว่าหยุดกินเหล้า เรากินเหล้าสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตีซะว่ากินวันละ100 บาท เดือนหนึ่ง 3,000 บาท เอาไปบูชาพระคุณแม่ เอาไปตอบแทนพระคุณแม่พระคุณพ่อหรือผู้มีพระคุณอะไรต่ออะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่ แล้วเราก็เลิกเหล้าเศร้า เศร้าซะ ชีวิตของเราก็จะกลายเป็น stop the past start the new อะเข้าใจไหม stop the past start the new ละสิ่งผิดเริ่มสิ่งถูกปลูกสิ่งดีให้ชีวิต ละสิ่งผิดเริ่มสิ่งถูกปลูกสิ่งดีให้ชีวิต เพราะนั้นสุดท้ายพี่น้องทุกคนนะ จงมีความเจริญด้วยการลดละเลิกน้ำเมาโดยกติกาคือหยดเดียวก็ไม่ได้ หยดเดียวก็ไม่ได้ เหมือนกับการเลิกบุหรี่เนี่ยมวนเดียวก็ไม่ได้ มวนเดียวก็ไม่ได้ถ้าทำได้จริงๆนะ หยดเดียวก็ไม่ได้ มวนเดียวก็ไม่ได้ เราจะเลิกสุราบุหรี่ได้ และเราจะแปลงเงินของเราเนี่ยไปตอบแทนบุญคุณพ่อ แม่ซึ่งเป็นพระประจำบ้านของเราอะ เข้าใจไหม เอาละสุดท้ายขอท่านทั้งหลายจงมีกำลังใจ ในการลดละ เลิกสิ่งผิด ทำสิ่งถูก ปลูกสิ่งดี ละสิ่งผิด เริ่มสิ่งถูกปลูกสิ่งดี ละสิ่งผิดเริ่มสิ่งถูกปลูกสิ่งดีให้ชีวิต เจริญธรรมสาธุ